เลสเลยคุณเมย์นี่ คุณเมย์เล่นมาริโอตอเรส
นี่ไง
เฟอร์โดตอเลสเฟอร์โดตอเลส
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนครับ ปกติ 209 บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้ชัวร์เจนันเกมมิ่งรับเติม MC เกม FC ออนไลน์ซื้อขาย ID M หรือว่า ID ดอง ID พร้อมเล่น รับดึงนักเตะขายยากซื้อขายนักเตะหายากนอกจากนี้ยังมีเติมเกม RoV Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
คุณพร้อมไหม
คุณรันไปก่อนเลยตอนนี้
ได้ครับเพื่อนมาครับน้องๆน้องๆครับอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ ID ผมนะถ้าเกิดเป็น ID ผมอะคุณเวแช่งได้แต่นี้คือ ID เพื่อนเวของผมใครแช่งกูตบปากกูตบปากแค่แหละอ่ะกด epic พอเพื่อนเขาบอกว่าคุ้ม27อ่ะเฮียละโอเคพอเพื่อนพอเลย
1 hour later.
มาครับไอเฮียเวไปครับน้องแม่มาดูคุณเวโหดไหม คุณเวเงิน
โหดมาก
M ได้ประมาณ600,000ได้ไหมได้ไหมเพื่อน
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับเพื่อนรักแล้วทำไมใบนี้มา2ใบเนี่ยหรือว่าผมไปแลกอีกฝั่งหนึ่งผมซัด2เลยแล้วนะคุณเว ดีไหมเพื่อน คุณคือชิ้นไอ้เหี้ยชิ้น เดี๋ยวกูถีบคุณคือชิ้นหัวลูกชิ้นดอทมุน โอเคเฮ้ยกูไม่เอาพลังเยอะจังวะเวครับ
อ้าว คุณบอล คุณบอลผมให้คุณอ่านอะไรนะคุณไม่ต้องแชร์จอก็ได้
โอเคอ่ะต่อดีกว่าคุณเว
ครับ
ต่อไหม
ครับ
คุณโอเคไหมช่วงนี้คุณโอเคหรือเปล่า
คือเห็นข้อความตะกี้ก็ไม่โอเคเลยรู้สึกว่าโง่มาก
โอ้ได้เดี๋ยวผมขอเปิดให้เดี๋ยวคุณจะได้โอเคเพื่อนรักโอเคไหม
ครับผม
ครับผมแล้วใบนี้เปิดเลยละกัน
ไม่คุณไปเคลียร์ช่องด้วยนะนักเตะน่าจะเต็มอ่ะ
ไม่การันตีด้วย ไม่การันตีด้วยคุณเว ไม่เต็มหรอกครับคุณ RW ฝรั่งเศส
ไปดูก่อนคุณไปดูก่อน ผมว่าเต็ม
โอ้โห เว ที่มันควรเอาการันตีบวกว่ะ
ผมว่าเต็มเชื่อผมไหม
เดี๋ยวเต็มผมค่อยไปเคลียร์ตอนนี้ผมเอางี้ก่อนแล้วกันบวก8อะไรไม่รู้เนี่ย น้องครับพี่บอลไปไหนนี่กูเองเพื่อนแค่หน้าขาว เอาเสื้อเลอะเลยดิเพิ่งซื้อเสื้อมาด้วยซื้อมา 3,000 วิกเตอร์อันนี้อวดบอกเลย
เฮีย
ซื้อของ 3,000 อ่ะอันนี้อวดไม่ได้เล่าหรืออะไรทั้งนั้นเฮ้ยคุณเวไอ้มันจะมีไอ้บวก5อีกอันหนึ่งมันหายไปไหนอะหรือว่าผมเลือกอะไรผมขอเช็คของแป๊บนึงเด้อ๋อ โอเค ได้98อันนี้มาใบหนึ่งโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมี192ใบคืออันนี้โอเคเข้าใจละของแม่งไม่เหมือนกันอ่ะเปิดเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะเดี๋ยวไปลุ้นการ์ดแบบการ์ดหลักหมื่น อะไรอย่างนี้กันทีเดียวดีกว่านะครับการ์ดพวกนี้ไม่มีใครเขาลุ้นกัน ของกระจอกนี่ครับเคลียร์ซ่ามาก่อน
ไม่ผมขอตัวอาร์เซนอลอย่างเดียวพอ
ตัวอาร์เซนอลมีอะไรบ้างครับคุณเวที่คุณอยากได้อะ
มี3ตัวเองมีเคซุสมีฮาแวร์ตมีเบนไวท์แค่นั้นนะ
เดี๋ยวมึงได้ซุดแน่ไอเวมึงได้ซุดแน่ครับเพื่อนโหเหี้ยอะไรครับเพื่อนได้ซุดแน่แก
โอ้
UCL โอเค ฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้ ไลฟิกมึงตกรอบแล้วจะมาอีกไลซิกเพื่อนลูคีบ้านะครับ ใครอะ ลาย่าคุณเวซื้อได้ยังคุณเว เยอรมัน CB เยอรมันแมทฮุมเมลโอเค115อ่ะ115เหรอพี่ทำไมกราฟมันกระโหลกอย่างนี้อ่ะเพื่อนคุณเวครับ
ครับ
มันมาที่บวก8ล้วนๆแล้วนะครับเพื่อน
ครับผม
เพื่อนพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเพื่อนอันนี้เป็นตั๋วที่ยังคุณเวโอ้โห
เรา
บาลูบายลาเย่ ใบนี้เป็นใบที่ LN LN ไป
เราไม่ได้ฟังนานละ
LN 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 C ดัต CF
คันโตน่า
CF จริงปะ
ทำไมไม่ใช่คันโตน่า
คันโตน่าผมดึงเลยนะคุณเวถ้าเกิดเป็นคันโตน่า เฮ้ย LN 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 คุณเว LN LN LN
ฝรั่งเศส CAM
เวียล่า
เวียร่าเปิดปีแบบมึงได้แค่2ตัว
เวียล่า ไม่ชี้
ไม่เราไม่แปดเลยเหรอ
เราไม่แปดเลยเหรอครับทีมงานครับ
ใส่มาหรือเปล่าน่ะเลนเหลืองอะ
ไอ้เหี้ยจิ๋มไอ้จิ๋ม จิ๋มครับ ฟังพี่ส้นตีนไม่มีตานะครับจิ๋ม LW ครับเวทีมชาติกาหน้า
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเดี๋ยวลุงที่ไหนอะไอ้เหี้ยเถิกอะไรขนาดสวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุงคุณ เว
AU AU
EU คุณลุง EU อะไรอะ โอเคครับ เฮ้ย HW คุณเว เฮ้ยไฟรัวๆนะ เยอรมนี CDM คุณเว
มันไม่มีมันไม่ใช่อาร์เซนอลนะดิ
โอ้ยเอ็กกี้ไอ้ใครอะ
อีเตอร์เอกอีเตอร์เอก
อิเตอร์เอกพลัง121เลยนะคุณเวแต่ราคาแสนเดียวเองอะ
อะไรอะไรอะไร
ผมบอกเลยคนดึงยับนะคุณเอาไปขายเนี่ยดึงยับนะคุณเว
อะไรไงจะไปขายทำไมอ่ะ
มีคนบอกเมื่อกี้หัวเธอพอๆกับพี่เลยมึงเชื่อกูป่ะกูอยากให้ผมกูร่วงมากตอนนี้เหี้ยหนาเป็นหมอยเลยเนี่ยสัตว์มีแต่คนล้อกูหัวหมอยมึงล้อกูหัวเธออะไรของมึงเนี่ยไปต่อคุณเวไปต่อเพื่อนอะไร เฮ้ย HG คุณเว
อีกแล้วเหรอ
เนเธอร์แลนด์นะดิ CDM มาดิไลกาดหรือเปล่า
รายการไหนอ่ะรายการ
ไลกาดหรือเปล่าคุณเว
HG ไม่มีขาย
ไล ถ้าเกิดบวก8มันก็ดีนะแดลลี่บายไอ้แดลลี่บินนะคุณเวแหม่บายหาเรื่องโดนด่าอีกแล้ว
ตามมาแมนยูปะเนี่ย
HG คุณเว
เฮียไฟตลอดเลยนะตัวเดิม
เฮ้ย ตัวเดิมมาดิอะตัวเดิมมาดิตัวเดิมมาดิตัวซ้ำมาดิตัวซ้ำมัน
บวก 8ไหม
ไม่ต้องเสียใจเพื่อนไม่ต้องเสียใจ
เข้าใจได้เข้าใจได้
เอบาลาบาลูเบลอะไร ไฟมาคุณแม่ ฝรั่งเศสอีกแล้ว
บลอง
อึมตีตี้คุณเวเดี๋ยวบ้องเดี๋ยวรวยไหม เดี๋ยวรวยไหมเพื่อนโอเคนะใจเย็นค่อยๆรวยดิคุณเวทีละขั้นทีละตอนเฮ้ยผมขอเปิดพวกการสุ่มพวกนี้ไปก่อนเลยดีกว่าไหมคุณเวไอการทัวร์เดี๋ยวค่อยว่ากันได้ไหม
ใช่ก็มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ครับคุณเวแต่ว่าน้องๆได้เข้ามาแล้ว
มันจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่คุณเวมันถึงใบละหมื่นหมดแล้วนะครับน้องๆครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับโอเคไหมเพื่อนจัดไปครับเพื่อน ขอบคุณครับ LN ว่ะเว ไฟมา ใครอะลุงเบอร์
ลุง
คุณชอบไหมหรอ
ลุงแก่ดิ
โอ้ ทำไมวะคือบวก8กูก็จะบอกทีมงานว่ามันไม่ได้แพงหรอกไอสัตว์ไอควายให้มาเถอะถ้าเกิดอยู่ข้างๆอ่ะถ้าเป็นเพื่อนกันอ่ะก็จะกอดคอมาไอสัตว์
นี่ไง108 ไงเปิด108 ก่อนเว้ยต้องเปิด108ก่อนเว้ยไอ้ร้อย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 
ให้มาเถอะไอเหี้ย 108อยู่ไหน 100เหรอ
ร้อยเนี่ย 100 HG
101 นี่เหรอ
สามใบนะเออ
ได้เลย จัดไปเพื่อนจัดไปจัดไปจัดไป HG มาจริงคุณเว
น่าจะตัวกากอะ
ฝรั่งเศส เหรอลาบิออตก็ไม่กากนะคุณเว
ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีหรอกลาบิออตอ่ะไม่ให้มาหรอก
จริงเหรอการที่ล็อกเอาผม2เลยแล้วกันนะ
ก็รู้อยู่
ผม2เลย ตัวอะไรวะ HG สเปน CB สเปนลามอสคุณเว
นี่อ่ะ
เฟอร์นันโดตอเรส
เป็นตัวตะไลได้เลย
ดาวิดกาเซียคุณเว อ่ะผมใบนี้ใบหมื่นใช่ไหม
ใช่ต้อง101ก่อน
อ่ะอันนี้ง่ายๆคือเหลือแต่หนักๆแล้ว
อืม
เนี่ยเหลือแต่การหนักๆแล้วแต่ตอนนี้การติดตามคือไม่ขึ้นเลยคุณเวคือผมต้องทำยังไงกับคนดูดีเนี่ยคุณเวครับผมอยากได้โล่กัปตันเมกันนะครับอ่ะไปคุณขอคนที่คำว่าชิ้น
ออนวัน
คุณเว HG อีกแล้ว แต่ไฟอยู่ ฝรั่งเศส CB อึมติตี้บลองบลองบลอง ไปเลยไปเลยเฮียเดี๋ยวหากูลีลา กดรัวนี่แหละแบบไม่ต้องตัดต่อ
อ่ะ 23 23 HW 23 HW
23มาให้พี่เวลุ้นหน่อยโห HG เว
นี่ไง HG แล้ว
เยมันว่ะ LB เยมันเหรอ ใครวะ
นี่ไงกินเตอร์
โอ้โห อ่ะ
เออแต่ถือว่าดีนะ88ก็ต้อง106ก่อนปะ มึงดูเลยระหว่าง106กับ 104ที่เราเลือกมาอ่ะ 106
คุณเว คุณต้องจับให้ผมหน่อย
น่าจะไม่ได้บวก8เชื่อกูดิ
คุณต้องเอาให้ผมหน่อยรอบนี้
เอาคาถาไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเพื่อนเว
LN
LN คุณเวสเปนเฟอร์นันโดตอ เร เอ้ยตอนนี้ด้วยคุณเว เอาจริงๆนะคุณเวมันก็ยังดีที่มันไม่ได้เป็นไอ้เหี้ยนั่นนะใครวะเฟอร์นันโดมอรินเตส
มาเรียนเตส
อ่ะโอเคนะ
อ่ะ
สองใบท้ายนะคุณเว
อ่ะอันเนี้ยบวก8ชัวร์ละลุ้นเลยว่าจะเป็นปีอะไรก่อน เราไม่ต้องลุ้นบวก6บวก 7ละ
HW มาก่อนครับผมขอ HW มาก่อนแล้วกันนะคุณเว
ได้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 
นะครับ ตอเลส ST เพื่อนตอเลสไม่มี CF เพื่อนรัก ใครเข้ามาแล้วเพื่อน เว้ยเฮียเด็กมันก็มองกูโบหมดดีเพื่อน อ่ะไปครับเพื่อน
โหอะไรล่ะ
เฮ้ย HW เว้ยโอเค
อาร์เซนอล
RB ว่ะ ใครวะ
เบนไว้ป่ะเล่นปีกอะ
เดอร์มาคอส
ใช่ละ กิจนี้มันเป็นกิจของอะไรเว้ยคุณดูแล้วอะ
หรอ
ผมว่าเราต้องไปเพลงสูตรเราแล้วคุณบอล
ได้เพื่อนคุณจัดมาครับใบสุดท้ายครับเพื่อน ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหมทำได้หรือไม่เอ้ยทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำเอายา
LN
LN คุณเมย์สเปน เฮ้ย
เรียบร้อย
ต่อเลสเถอะ
มาเรียนเตสที่เคยหวัง
ต่อเลสเฮ้ยต่อเลสเว้ยโอเคโอเค
เฮ้ย คุ้มดิ
โอเค โอเควันนี้เต้นที่อะไรเว้ย
อย่างงี้คุ้มดิ
แล้วกูโชว์เกงในทำไมโอเคคุณเมย์อุ้ยเต้นเลยผมขอเต้นแบบท่าเดียวกับตอเลสเลยคุณเมย์นี่ คุณเมย์เต้นท่าเดียวกับตอเลส โอเค ใบท้ายใบท้ายใบท้ายนะครับใบท้ายใบท้าย ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบท้ายคุณเมย์ตะลึงตึงโอเคคุณเมย์ผมรู้กันโอเค
โทรศัพท์เข้านะ